สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เนี่ยนะคะหมอตอนเช้านะขยันมากเลยตื่นขึ้นมานะคะเนื่องจากแบบเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะดูแลรูปร่างอีกครั้งหนึ่งนะคะตื่นเช้ามาก็เลยแบบว่าทานเชคค่ะเสร็จแล้วออกไปขี่จักรยานนะคะรอบๆหมู่บ้านเลยนะคะชมวิวต้นไม้อะไรต่างๆนะคะแล้วพอตอนสายก็มาดูแลต้นไม้นะคะในบ้านก็คือต้นบอนนะคะที่หมอแบบหลงรักมากๆเลยนะคะเราก็จะต้องทำนุบำรุงเขานะคะดูแลว่าใบเขาสวยหรือยังมีใบใหม่งอกขึ้นมาแล้วหรือยังนะคะมีความแข็งแรงหรือเปล่า ก็ต้องมีการทนุบำรุงนะคะให้อะไรต่างๆกับเขาค่ะต้องสเปรย์ให้กับเขานะคะเพื่อที่จะทำให้เขาเติบโตแข็งแรงสวยงามนะคะซึ่ง เวลาที่ทำเนี่ยเราก็จะต้องเจอแดดใช่ไหมคะเพราะว่าถึงแม้จะแดดไม่แรงนะแต่ว่ามันจะมีพวก UVA ด้วยค่ะ UVB นะคะแล้วก็อินฟราเรดค่ะก็คือรังสีความร้อนนะคะที่มันทำร้ายผิวของเราค่ะนั่นคือตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ เราต้องดูแลผิวอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราออกไป ขี่จักรยานใช่ไหมคะหรือว่าเราทำต้นไม้เนี่ยเราก็จะเจอพวกฝุ่นละอองพวกผงดินทั้งหลายนะคะแล้วเจอละอองน้ำมันเวลาที่แบบขับมีรถยนต์เนี่ยขับผ่านเราไปใช่ไหมคะท่อไอเสียมันก็จะมีน้ำมันมันก็จะเข้ามาเกาะอยู่ที่ผิวของเราค่ะเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องทำความสะอาดนะคะแล้วถ้าการทำความสะอาดนั้นมันทำความสะอาดได้ล้ำลึกอ่ะ จะดีกว่าไหมจริงไหมคะแล้วก็แบบดูแลผิวด้วยคือถนอมผิวหน้าของเราด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเวลาที่เราเจอ pollution แบบนี้เจอแสงแดดที่แบบโอ้โหมันเป็นตัวทำร้ายผิวของเราแบบ ถึงแบบ 85% เลยนะคะมาจากแสงแดดนั่นคือแสงแดดมันทำร้ายผิวโครงสร้างผิวก็คือคอลลาเจนใต้ผิวของเราไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะล้างหน้าตัวนี้เลยคือล้างหน้าที่หมอสุด love นะคะ LumiSpa ค่ะนะคะบอกได้เลยเดือนนี้มีโปรโมชั่นลด 25% ด้วยนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วอันนี้ค่ะเวลาที่ หัวนะคะเขาจะหมุนตรงกันข้ามกันมีแกนนอกแกนในนะคะซึ่งอันนี้ค่ะเขาดีไซน์ออกมาจะเห็นลายนะคะลายที่อยู่บนหัวของซิลิโคนที่แบบเป็น medical grade เนี่ยนะคะมันจะ เขาจะแบบทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวของเราเพราะว่านักวิทยาศาสตร์นะคะได้วิเคราะห์โครงสร้างผิวมาแล้วว่ามันมีการ ลายแบบนี้นะคะเพราะว่าเขามีแบบออกแบบมาหลายลายมากเลยนะคะสรุปมาว่าลายนี้คือลายที่มันทำให้เพิ่มคอลลาเจนใต้ผิวของเราได้นะคะและ medical grade ของซิลิโคนอันนี้เนี่ยทำให้ผิวของเราไม่ได้รับการทำร้ายเพราะว่าเขาทดสอบบนไข่แดงนะคะปรากฏว่าไข่แดงน่ะยังไม่แตกเลยนะคะนั่นคือความอ่อนโยนกับผิวมากๆนั่นเองจะไม่ขุดทำลายผิวแน่นอนนะคะเพราะนั้นคืออันนี้ค่ะคือความดีงามนะคะสรุปก็คือสารล้ำลึกนะคะแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวของเรานะคะสะอาดแข็งแรงแล้วก็คืนกลับเหมือนกับผิวเด็กได้ค่ะนะคะหมอขอแนะนำเลยค่ะ